สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ผมกาสิพา เอฟ ซี มาเรียนรู้โรคเกี่ยวกับต้นยาง เป็นโรคที่อันตรายที่สุดเนาะครับเนาะและก็แก้ไขยากที่สุดครับโรคนี้ มันก็คือโรครากเน่าโคนเน่าครับ นี่ครับ เอฟ ซี ลักษณะต้นก็ยืนต้นตายแกกแทรกเลยครับบ่มีใบก็สิเป็นสองต้นเนาะครับเนาะติดต่อกันครับ ก็สิเป็นยืนต้นตายเลยครับรากเน่าโคนเน่าก็บริเวณแถวนี้เนาะครับเนาะมันก็เริ่มเป็นมาอยู่สี่ห้าปีแล้วครับก็ตายปีละต้นปีละต้น ตกมาปีนี้ตายสองต้นครับนี่ครับต้นนั้นต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งครับ เอฟ ซี เป็นโรคต้นยางที่แก้ยากที่สุดเนาะครับเนาะเพราะว่ามันไปกับดินครับโรคตัวนี้ไปกับดินไปกับมีดที่เฮากรีดเนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งครับต้นนั้นก็กำลังตายกำลังตายติดต่อกันไปครับ ตอนนั้นก็ตายอยู่แถวนี้นะครับเนาะอันพี่ชายนะครับเนาะก็ได้ขุดร่องนะครับขุดร่องรอบต้นนี้ก็เอาบ่อยู่ครับ ไปต้นนั่นแล้วก็ไปต้นนี้นำสองต้นครับ มันโรคตัวนี้ก็ไปกับมีดแน่ไปกับอันสัตว์นะครับเนาะหรือว่าไปน้ำลมแม้กระทั่งติดต่อกันกับรากครับพี่ชายบ่ได้ขุดนะครับเนาะขุดร่องครับนี่ครับเพิ่นขุดร่องกันต้นนั่นครับนี่ครับได้ขุดร่องก็บ่อยู่ครับต้นนี้ก็แสดงอาการแล้วครับต้นถัดมาต้นนี้ตายเรียบร้อยแล้วครับหล่อนแกกแทรกต้นนี้ยังมีใบอยู่ผมว่าปีหน้าบ่เหลือครับ จะล่ามไปเรื่อยๆครับต้นนี้ครับวันนี้ก็พามาเบิ่งครับต้นนี้ก็ปิดนะบ่มีน้ำเรียบร้อยแล้วครับ คือผมบอกแล้วครับ มันสิไปติดต่อกันทางรากทางมีดกรีดยาง แม้กระทั่งสัตว์ คือสัตว์เฮาไปกัดแทะต้นที่เป็น แล้วก็มากัดแทะต้นที่ยังบ่เป็นก็สามารถติดได้ครับ แม้กระทั่งลมน้ำไหลผ่านเนาะครับ เอฟ ซี ก็สามารถไปติดต่อกับต้นอื่น ไหลพัดพาเอาน้ำเชื้อโรคไปตามน้ำก็ไปติดรากของตัวอื่นก็จะให้ตายเนาะครับ หล่อนแกกแทรกครับ เอฟ ซี ส่วนวิธีแก้ก็ก็เฮ็ดหลายอย่างเลยครับ คุยกับพี่ชายผมก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะ ทั้งขุดร่อง ทั้งเอา อันโดโลไมต์มาหว่านฆ่าเชื้อ ปูนขาวนะครับ ก็บ่รอดครับ มาต้นนี้เสยครับ ต้นที่ตายแล้วนะมาเสย ยอมแพ้ครับโรคนี้ เป็นสวนที่สองครับ หลายๆแปลงกับตัวนี้เป็นสวนที่สองที่เจอโรคนี้ครับเนาะ สวนแรกนั่นก็ได้ขายต้นไปแล้ว เพราะว่ามันหลายปีครับเนาะก็เริ่มเริ่มเห็นแบบนี้คือกันครับ ตายปีละต้นปีละต้นทัด แถวเดียวกันไปเรื่อยๆ ส่วนสาเหตุหลักครับเนาะสาเหตุหลักที่ให้ ต้นยืนตาย ผมคิดว่า ไปกับรากกับไปกับมีดกรีดยางครับ เพราะว่า โรคตัวนี้สิ เป็นไปทีละต้นทีละต้นครับ คือต้นนี้เป็น แล้วเขาก็มามาติดต้นนี้นะครับเนาะ ต้นนี้ก็ตอนกำลังที่เป็นโรค ติดเชื้อโรคตัวนี้ก็ ก็น้ำยังออกอยู่นะครับเนาะน้ำก็ยังพอได้เขาก็กรีดกรีดแล้วก็ไปกรีดต้นต่อไป ต้นต่อไป มันก็เลยต้นที่ยังบ่แสดงอาการแต่เป็นโรคแล้ว มันก็เลยอาจจะไปกับมีดกรีดยางเขาแล้วก็ไปต้นนี้นะครับเนาะ กว่ามันจะแสดงอาการกะ หึงเนาะครับ เพื่อเชื้อโรคสิแล่นไปตามรากตามโคน กว่ารากจะเน่า เพื่อมื้อใดฮอดรากเน่าน้ำยางก็จะบ่มี น้ำยางบ่มีก็ใบจะหล่น แต่ต้นถัดไปก็สายไปซะแล้ว เพราะว่าเฮากรีดต้นนี้หลายมื้อหลายเป็น เป็นปีเนาะครับเนาะก็ไปกับมีดเฮาซุมื้อซุมื้อ มันก็อาจจะไปอยู่ต้นนั้นแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ถ้าสำหรับวิธีแก้ของผมที่คิดว่าเนาะครับเนาะ เราก็ต้องหายานะครับยาฆ่าเชื้อโรครากเน่าโคนเน่า คือแถวนี้นี่ แถวนี้เนี่ยเราควรสิ ทาไปให้เบิดทุกต้นครับทาเลยครับ ทาฆ่าเชื้อนะครับเนาะ ทายาฆ่าเชื้อแล้วก็ทางด้านนั้นเราควรสิทา แล้วก็เราวน วนไปตัวใดวนสมมุติว่าวนมาร่องนี้ ร่องนี้ก็ทานำครับ เราก็ดูลักษณะเรากรีดเนาะครับเนาะเราวนไปแถวใดเราก็ทาฆ่าเชื้อไปก่อนยาเมทาเล็กซิล ที่ อันทาฆ่าเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่า เกี่ยวกับต้นทุเรียนต้นยางนะครับเราเอามาทา ดีบ่ดีผมว่าให้ทาทั่วสวนเลยครับเพื่อป้องกันต้นอื่น ที่ติดโรคยังบ่แสดงอาการเฮากะสิ เป็นการ ทาฆ่าเชื้อไปเลยเนาะครับ อาจจะยับยั้งได้ แต่สวนนี้เพิ่นก็ผมก็แนะนำให้เอื้อยอยู่ แนะนำให้มาทา เพิ่นก็บอกว่าสิมาทามาลองเบิ่ง ผมบอกว่าถ้าถ้าจะทาก็อยากให้ทา ทั่วสวนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาบ่จักว่าต้นใดกำลังติดโรคติดหยัง ถ้าต้นใดที่กำลังเป็นก็ อาจจะเซาเนาะครับ เพราะว่าโรคนี้มัน เชื้ออันยาตัวนี้ฆ่าเชื้อรา ไฟทอปธอราโดยเฉพาะ ที่อยู่กับต้นยางต้นทุเรียน เป็นสีดำๆรากเน่าหนาเน่าโคนเน่าคือใส่ยาตัวนี้ครับ คือต้นสมมติว่าต้นยางเขาที่กำลังป่วยนะครับหรือสมมติต้นนี้น้ำยังออกอยู่ แต่เขากำลังป่วยแล้วเขาก็เอามาทา เพื่อที่จะ ให้เขาหายป่วยนะครับเนาะตอนที่เขายังบ่แสดงอาการและก็บ่ให้เชื้อโรคลามไป ต้นต่อไปเรื่อยๆครับ เท่าที่ผมสังเกตแล้วเนี่ยมันจะตินกินต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสีบ่หยุดยั้งครับ นี่ครับ ตอนแรกก็เป็นแค่ต้นเดียว ปีที่สองก็ตายต้นหนึ่งปีที่สามมากก็ตายต้นหนึ่ง ปีนี้ปีที่สี่ตายสองต้นแล้วครับ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้เลยครับ แต่ต้นนี้ก็แสดงอาการ ใบยังเขียวอยู่แต่แสดงอาการคือว่าไม่มีน้ำไม่มีน้ำออกมาแล้วนะครับ ไม่มีน้ำยางออกมาแล้ว นะครับ เอฟ ซี แต่ส่วนยางแปลงนี้ก็สมบูรณ์นะครับของพี่ชายนี่ถือว่าสมบูรณ์ครับ ยางสิบสามปี สมบูรณ์กำลังขึ้นหน้าที่สาม เอาละครับ สำหรับ เอฟ ซี คนใด มีคำถามเกี่ยวกับ สวนยางนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งต้นพันธุ์การลับมีด การใส่ปุ๋ยการแต่งกิ่งปลูกยางใหม่ การทำขี้ยางการทำแผ่น ผสมน้ำกรดครับ หลายๆอย่างครับเกี่ยวกับต้นยางครับเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเขามาได้ครับ ผมก็อยู่กับ สวนยาง มากับสามสิบปีนะครับเนาะ ทั้งประสบการณ์ทั้งการอบรม จากสกยสมัยนั้นแต่ยังเป็นสกยตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกยทแล้ว ทางการก็จนบ่มีแนวอบรมครับ การเปิดกรีดการกรีดสอนทุกสิ่งทุกอย่างทางการ ก็สามารถตอบให้ เอฟ ซี ได้เลยครับ บ่มีข้อขัดแย้งบ่มีข้อ ตกหล่นบกพร่องครับตอบได้ทุกช็อตทุกมุมครับเฉพาะสวนยางนะครับเด้อ สำหรับ คลิปมาเบิ่งอาการมื้อนี้กะ ผมก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับผม